สวัสดีค่ะ ดิฉันรชายทิพย์กุศลธนารัตน์ Director ขับเงินแสนนะคะ ขึ้นปีใหม่ปี 2567 นะคะ ดิฉันขอกล่าว อาราธนานะคะ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคุณทองเปลวสิริพรพิทักษ์และท่านดร.สุภัตราแปงกริยานะคะ นับถือบวกกับทั้งผู้บริหารและนักธุรกิจหลาย ๆ ท่านที่ทำงานที่บริษัทโพลีเฮิร์บนับถือนะคะ ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะคะ ช่วยดลบันดาลประทานพร ให้บริษัทโพลีเฮิร์บประสบความสำเร็จนะคะ มียอดขายปังๆ และอยู่คู่กับคนไทยไปตลอดนะคะ ดังคำปณิธานของคุณทองเปลว ที่บอกว่าอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีและมีรายได้ อยากบอกว่าด้วยปณิธานคำนี้แหละค่ะ มันบ่งบอกว่าบริษัทโพลีเฮิร์บเป็นบริษัทที่มีคุณค่าสำหรับประชาชนคนไทยมากนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้บริษัทนี้อยู่เคียงคู่กับคนไทยไปตลอดนานแสนนานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในวาระปี 2566 กำลังจะหมดไป และปี 2567 กำลังเริ่มใกล้เข้ามา ผมขอให้สิ่งที่ไม่ดีในปี 2566 จงหมดไปกับทุกท่าน และในปี 2567 จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต กับทุกท่าน มีความสุข มีสุขภาพที่ดี มีความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา กับพี่น้องชาวโพลีเฮิร์บทุกท่าน ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชัยทัศน์ชูทอง นักธุรกิจระดับ Director คลับเงินแสนบริษัท Polyherb Network จำกัดนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี 2567 ที่กำลังมาถึงนี้นะครับ ขออวยพรให้ท่านประธานทองเปลวศิริพรพิทักษ์ท่านประธานดรสุภัตราแปงกริยา คณะบริหาร และก็นักธุรกิจโพลีเฮิร์บทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ นะครับ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะยอดขายปังๆนะครับแล้วก็มีนักธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบริษัท นะครับ แล้วก็ขอให้นักธุรกิจทุกคนนะเติบโตแบบทีมเวิร์ก นะครับ สามารถสร้างรายได้แบบ passive ส่งต่อโอกาสดีๆ สู่ทุกๆคน และส่งต่อโอกาสดีๆนี้สู่คนทั่วโลก นะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ชั้นเลิศของบริษัท Polyherb นะครับ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองขึ้นตำแหน่ง นะ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังที่ปรารถนา นะขอให้ทุกท่านขึ้น President และขึ้นคลับเงินแสนคลับเงินล้านกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีค่ะ ท่าน ประธานทองเปลวสิริพรพิทักษ์ ดร.สุภตาแปงกริยา และเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นผู้นำทุกระดับ ในบริษัทตลอดจนนักขายทุกท่านนะคะ ดิฉันนางวัชรีวัฒนพิจารณ์ Director ขับเงินแสน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ดิฉันขอให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอให้พบความสุขความเจริญและขอให้ ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ขอให้ได้นักธุรกิจผู้นำทุกระดับชั้นเข้ามากันเยอะๆนะคะ และใครที่ยังกำลังมองดูว่าจะ ทำที่ไหนดีดิฉันขอให้มาทำที่พฤเฮิบค่ะ เชิญชวนนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้พวกเราพบความสุขความเจริญและทุกคนเจริญยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ที่ขออวยพรให้บริษัทโพลีเฮิร์บเจริญรุ่งเรือง และขอให้ท่านประธานทั้งสองสุขภาพแข็งแรง พาทีมโพลีเฮิร์บของเราไปให้มีความยิ่งใหญ่ และขอพรให้สมาชิกทุกท่าน มีความเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีแปรมปรีชื่นชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดิฉันมินทิตาจันทร์สำโรงรุจา ตำแหน่ง director ขับเงินแสนโบกมือลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 นะคะ ก็ขออวยพรให้บริษัทโพลีเฮิร์บของพวกเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ชื่อเสียงกระจรกระจายไปทั่วโลก ขออวยพรให้ประธานทั้งสองท่านนะคะ คุณทองเปลวศิริพรพิทักษ์นะคะ ดร.สุภัตตาแปงกริยานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรานะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ เจ้าหน้าที่บริษัทนักธุรกิจโพลีเฮิร์บทุกคนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้รุ่ร่วงสำเร็จดังใจปรารถนานะคะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ทั้งทีนะคะทำอะไรก็ราบรื่นราบรื่นนะคะ มีแต่ความเฮงความปัง ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะทุกท่านทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐนาคุณภักดีเศรษฐกุล Director คลับเงินแสน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ขออำนวยพรพรใดที่ประเสริฐ ทุกพรก็ขอให้ บริษัทโพลีเฮิร์บและท่านประธานทั้งสอง คุณทองเปลวสิริพรพิทักษ์และท่านดรสุภัตราแปงกริยา ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทโพลีเฮิร์บตลอดจนครอบครัวของท่าน พนักงานเจ้าหน้าที่บริหารทุกๆท่าน มีความสุข แล้วก็ให้ธุรกิจเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นที่พึ่งพาและเป็นร่มโพร่มไทรของ ทุกๆท่านที่อยู่ใต้ การปกครองของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชลิดาเหล่าพงพิษคลับเงินแสน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2567 ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก ประทานพรให้ท่านประธานทั้งสองท่าน คุณทองเปลวสิริพรพิทักษ์และดร.สุภตาแปงกริยา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประกอบธุรกิจโพลีเฮิร์บและในเครือเจริญรุ่งเรืองมั่นคงก้าวหน้า ขออวยพรให้ ทีมบริหารของบริษัทโพลีเฮิร์บทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวมทั้งนักธุรกิจทุกท่านนะคะ ขอให้ปังๆรวยๆ ร่ำรวยเงินทองตลอดปี 2567 และก็ตลอดไป